Rare earth แปลว่าแร่ธาตุที่หายาก ซึ่งมันก็ยังเป็นคำศัพท์ ที่กว้างอยู่ MOU ที่เซ็นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่มีความน่าวิตกกังวลใด ๆ อย่างที่หลาย ๆ คนคิดเลย มันเป็นการลงนามว่าในกรณีที่ทุกวันนี้เนี่ยมันยังมีแร่ธาตุต่างๆ มากมายนะครับที่สามารถนำไปผลิตเป็นสินค้าลดต้นทุน แล้วก็สามารถทำให้เกิดประสิทธิภาพเพิ่ม คุณภาพของสินค้าได้ แต่ถ้าเกิดมันมีเรื่องของแร่หายากอะไรขึ้นมา แล้วมันสอดคล้องกับความต้องการของตลาดโลกในอนาคตเนี่ย สหรัฐก็อยากจะขอมีส่วนร่วมในการมาร่วมพัฒนานะ ซึ่งประเทศไทยเราก็ต้องยินดีสิ เพราะว่า ของที่เรามีอยู่แล้วเรายังไม่ได้พัฒนามันขึ้นมา แล้วองค์ความรู้เราก็ยังมีไม่พอ เราก็ต้องแสวงหาคนที่มีเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามา แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ยังมีการระบุไว้อย่างชัดเจนใน MOU ว่าทุกอย่างจะต้องอยู่ภายใต้ความเป็นธรรม ใต้หลักธรรมาภิบาล แล้วก็ภายใต้กฎระเบียบกฎหมาย ของไทยไม่ผิดต่อ หลักรัฐธรรมนูญ ซึ่งเงื่อนไขอย่างนี้ก็เป็นเงื่อนไขทั่วไปที่เขายอมรับได้ เนื้อหาใน MOU เนี่ย วัตถุประสงค์หลักคือแสวงหาความร่วมมือด้วยกัน เมื่อมีความร่วมมือแล้วก็ต้องปฏิบัติตาม ข้อกฎหมายของประเทศไทย และที่สำคัญที่สุดก็คือ ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย เมื่อถึงเวลาอันควร ดูแล้ว มันไม่มีประโยชน์ที่จะเดินหน้ากันต่อไป ผู้สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็สามารถที่จะ terminate ที่จะยกเลิกบันทึกข้อตกลงนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องได้รับการยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้แหละ MOU จริงๆ